เฉลยแบบฝึกหัดจากชั่วโมงที่แล้ว ตรวจคำตอบกันแล้วนักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้าง อย่าลืมเขียนบอกไว้นะคะ หนูจ๋าเปิดบทนี้ อ่านดูซีมีอะไร หนูเปียกปูนนำเรื่องไว้ ขนมไทยไทยมีมากหลาย แทรกความคิด ความพอดี สามัคคีทั้งหญิงชาย ความประณีตจงใจหมาย เห็นคุณค่าภูมิปัญญาไทย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับวิชาภาษาไทย ในวันนี้เราพบกันเป็นครั้งที่ 3 แล้ว วันนี้คุณครูจะขอขึ้นหนังสือเล่มใหม่นั่นก็คือหนังสือภาษาพาทีนั่นเอง นักเรียนเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ในบทที่ 1 จะมีชื่อว่าขนมไทยไร้เทียมทาน เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง คุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ชมกัน และนอกจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 3 นะคะ เพื่อที่จะอ่านไปพร้อมๆกันเลย ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีความเหมือนกันเลยกับในหนังสือที่นักเรียนมีอยู่นะคะ แต่อาจจะมีความแตกต่างกันในส่วนของชื่อตัวละครเล็กน้อยนักเรียนไม่ต้องตกใจไปนะคะ เมื่ออ่านและดูจนจบแล้วเราจะมาทำแบบฝึกหัดไปด้วยกัน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ขนมไทยไร้เทียมทาน
เสียงเอะอะหยอกล้อดังมาจากกลุ่มพี่น้องซึ่งกำลังหยอกล้อกัน ใครคนหนึ่งอยู่ในนั้นทำให้ยายที่กำลังนั่งปอกกล้วยอยู่ถึงกับอมยิ้ม ยังไม่ทันไร เด็กกลุ่มหนึ่งทั้งชายและหญิงก็วิ่งกรูกันเข้ามาห้อมล้อมยาย
คุณยายครับ มีขนมอะไรทานบ้างไหมครับ พวกเราหิวแสบท้องไปหมดแล้ว
ล้อเล่นกันจนหิวแล้วสินะ เอาใครจะกินอะไรก็เลือกเอาเอง ไปล้างมือเสียก่อนนะ เมื่อเด็กๆล้างมือแล้ว วินก็ดึงไม้กลัดออก เปิดขนมห่อแรก เป็นขนมเปียกปูนสีเขียว โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดสีขาว หอมกลิ่นใบเตยอ่อนๆ ชวนน่ากิน
เปียกปูนของคุณยายเป็นสีเขียวอ่อนอย่างนี้ คุณยายใส่สีเหรอครับ
ใส่จ้ะ ยายใช้ใบเตยคั้นกับน้ำ จึงได้น้ำออกมาเป็นสีเขียว ขนมไทยแท้แต่โบราณ เขาไม่ใช้สีวิทยาศาสตร์หรอกจ้ะ ใช้แต่สีจากธรรมชาติเท่านั้น เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย แต่ก่อนขนมเปียกปูน เขาใช้กาบมะพร้าว เผาให้ดำไหม้ โขลกให้ละเอียด ใส่น้ำลงไป แล้วกรองเอากากทิ้ง ก็จะได้น้ำสีดำใสมากวนขนม ส่วนขนมอื่นๆ ถ้าจะให้เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน เขาใช้ดอกอัญชัน ถ้าบีบมะนาวลงไป จะเป็นสีม่วง หากต้องการสีเหลือง ก็จะใช้ฟักทอง เห็นไหม ขนมไทย ใกล้ธรรมชาติที่สุด คุณยายคะ มีขนมชั้นไหมคะ ปุ๊กอยากกิน นี่จ้ะปุ๊ก หอมจังเลยค่ะ กลิ่นหอมดอกมะลิใช่ไหมคะ แม่ค้าเจ้านี้เขาเก่ง ใช้สูตรโบราณทำ นี่คงเอาแป้งอบดอกมะลิก่อน ส่วนน้ำที่จะนำมาคั้นกะทิ ก็ลอยดอกมะลิค้างคืนไว้ ขนมจึงมีกลิ่นหอม ทำไมบางคนเขาไม่ทำเป็นชั้นๆล่ะคะคุณยาย ยายว่า แม่ค้าสมัยใหม่บางคนเอาเร็วเข้าว่า เพราะจะเทแป้งแต่ละชั้นได้ ต้องรอให้ชั้นเดิมเริ่มเย็นก่อน จึงเทแป้งชั้นใหม่ทับลงไป การทำขนมไทย สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทย ที่มีความละเอียดอ่อน นุ่มนวล ฝึกให้คนใจเย็น ช่างสังเกตและมีศิลปะ แล้วหลานๆรู้ไหมจ๊ะ ว่าขนมไทยส่วนใหญ่มีความหมายทั้งนั้น ขนมชั้นมักทำในงานฉลองยศ เพราะหมายถึงชั้นลำดับชั้นยศ ขนมถ้วยฟู หมายถึงความก้าวหน้าเฟื่องฟู ส่วนขนมตระกูลทองเช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ทองเอก ทองพลุ ทองม้วน บางคนเชื่อว่าถ้าได้กินขนมพวกนี้จะมีเงินทองใช้ หรืออย่างขนมเม็ดขนุน มีความหมายไปในทางเกื้อหนุน มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของชื่อที่ให้ความหมายดีงามจ้ะหลานๆ เด็กๆช่วยกันแกะขนมห่อต่อไป คราวนี้เป็นขนมกล้วย ขนมตาล ขนมเผือก ขนมฟักทอง ห่ออีกแบบหนึ่ง และใบตองไม่ใช่สีเขียวสด คุณยายคะ ทำไมสีของใบตองที่ห่อขนมกล้วย ขนมตาล กับขนมเปียกปูนไม่เหมือนกันคะ ห่อนี้ดูเหมือนถูกนึ่ง แต่ห่อนั้นสีเขียวสดค่ะ ขนมกล้วย ขนมตาล ขนมเผือก ขนมฟักทองเนี่ย เขาห่อใบตองแล้วนึ่ง ส่วนขนมเปียกปูน เขากวน แล้วตัดเป็นชิ้นก่อนนำมาห่อ สีใบตองเลยไม่เหมือนกัน รู้ไหมว่า ขนมไทยแบ่งตามวิธีการทำได้หลายวิธี คือกวน เชื่อมสด เชื่อมแห้ง นึ่ง ผิง เผา จี่ ปิ้งและย่าง แล้วยังมีขนมน้ำและขนมใส่น้ำแข็งอีกด้วย คุณยายช่วยเล่าเรื่องขนมไทยๆที่พวกเรายังไม่รู้จักให้ฟังอีกนะคะ ได้จ้ะ แล้วยายก็เล่าให้ฟังถึง ขนมจ่ามงกุฎ ขนมต้มขาว ขนมต้มแดง ข้าวเหนียวเปียก ขนมบ้าบิ่น ขนมลืมกลืน ขนมเทียนแก้ว ขนมหน้านวล ขนมเรไร ขนมหม้อแกง ขนมกลีบลำดวน ขนมสอดไส้ และอื่นๆอีกมากมาย ขณะที่ฟังยายจารนัยชื่อขนมแต่ละชนิด หลานทุกคนคิดตรงกันว่า ขนมไทยไร้เทียมทานจริงๆ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ได้ฟังเรื่องสนุกๆกันไปแล้ว ถ้านักเรียนคนใดอยากลองฝึกการอ่านในใจ ให้เลือกกดปุ่มเนื้อหาด้านล่างเลยนะคะ เมื่อนักเรียนได้ฟังเรื่องสนุกๆกันแล้ว เรามาช่วยกันสรุปเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ จากเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน สามารถสรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ กลุ่มหลานๆของยายเล่นกันจนหิว จึงพากันมาขอขนมยายกินที่หน้าครัว เด็กๆซักถามและยายตอบด้วยบรรยากาศสนุกสนานครื้นเครง
ร่วมด้วยช่วยคิด
นักเรียนคะ เมื่อทำกิจกรรมสนุกสนุกกันแล้ว ต่อไปลองช่วยครูคิดสิคะ ว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานคืออะไร ตัวอย่างข้อคิดที่ได้จากเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน ได้รู้จักคุณค่าของความเป็นไทยที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ซึ่งทำให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่มีความละเอียดอ่อน นุ่มนวล ฝึกให้คนใจเย็น อดทน ช่างสังเกต และมีศิลปะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เนื้อเรื่องในวันนี้ได้ความรู้กันไปหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดท้ายชั่วโมงมาให้นักเรียนได้ทำกัน ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมา เปิดไปที่หน้าแรก เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นลอกโจทย์ลงในสมุดและตอบคำถามค่ะ ข้อ 1 ขนมไทยที่นักเรียนชอบหรือรู้จักมีอะไรบ้าง เขียนมา 3 ชื่อโดยแยกตามกลุ่มที่กำหนดให้ กลุ่มที่ 1 ขนมน้ำ กลุ่มที่ 2 ขนมนึ่ง กลุ่มที่ 3 ขนมเชื่อม ข้อ 2 นักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้างจากเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน เนื้อหาในชั่วโมงที่ 3 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปอ่านทบทวนเนื้อเรื่องในหนังสือกันด้วย แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ